คลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่า การที่เรามาเที่ยวลาวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซิมใช้ซิมลาวเนี่ย มันก็จะ เป็นอะไรที่แปลกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ทางด้าน การดู TikTok นะครับผมการดู TikTok เนี่ย ปกติถ้าเราใส่ซิมไทยเนี่ยมันก็จะเป็น คนไทยแล้วก็คนต่างประเทศเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ในทางด้านTikTok ทางด้านคนลาว ก็เข้าไปด้านฝั่งไทยนิดหน่อยนะครับจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอมาใส่ซิมลาวของ ยูนิเทล นะครับปุ๊บใส่ปุ๊บนะครับ แล้วก็จะมี TikTok คนลาวนะครับ ทางฝั่งลาวนี่เยอะมากนะครับ แล้วก็ฝั่งช่างฝั่งลาวหรือว่า งาน ช่างเกี่ยวกับเครื่องยนต์ฝั่งลาวเนี่ยเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ วันนี้ผมเลื่อนไปเลื่อนไปก็เจอแต่ TikTok คนลาวนะครับ แต่ว่าเมื่ออยู่ฝั่งไทยจะไม่ค่อยเจอ TikTok ที่อยู่ ฝั่งลาวนะครับ เจอน้อยมากนะครับ แต่ว่าพอมาใส่ซิมยูนิเทลฝั่งนี้นะครับ ก็จะ เจอไอ อะไรนะ ก็จะเจอ TikTok คนฝั่งลาวเยอะมากนะครับ ซิมยูนิเทลเนี่ย เขาเรียกว่าหลัก9นะครับ หลัก9นะซิมยูนิเทลนะครับ หลัก9เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบที่ผมว่าไหมนะครับ นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะว่าผมเจอแต่คลิปคนลาวจริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวรอดูนี่ก็อันแรกแล้วนะ ฟับ อันนี้ก็เป็น ของคนใกล้ตัวของผมเองนะเนี่ย คนลาวเหมือนกันนะครับ ขึ้นเฉยเลย เนี่ย แล้วตอนดูต่อมานะครับ อันนี้ยังเป็นต่างประเทศอยู่ เนี่ย คนลาวนะครับผม โอ้โห แบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เนี่ยได้เห็นเพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้ คลิป คนลาวเนี่ย เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนซิมใช้ซิมลาวนะครับผม มันจะเห็นใน TikTok นี่เยอะมากนะครับ แต่ว่าในแอปอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่แอปไอ้ TikTok เนี่ยเยอะมากนะ เนี่ยเห็นเลย เนี่ย นี่เลื่อนมาอีก อันนี้คนไทยนะ เราดูไปเรื่อยๆนะ เนี่ยอันนี้ก็คนลาว นะ แบบที่เราไม่เคยเห็นนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งไทยจะไม่ค่อยเห็นนะฮะ มันจะไม่ค่อยเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ยสาวลาวสวยๆนะครับ แบบนี้นะ เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็ช่างประเทศลาวนะครับผม modify เหมือนกันนะครับ modify เหมือนกันนะ เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะครับเขาเก่งอยู่นะเขาทำได้หมดเหมือนกันนั่นแหละนะครับ เนี่ย นี่ช่างฝั่งลาวนะครับ modify นี่ก็คนลาวนะครับผม แท่นอัดใช้อัด เครื่องกลึงเหมือนกันนะครับ นะไม่ธรรมดานะครับ อันนี้ก็ ฝั่งลาวเหมือนกันนะครับผม นะ นี่ต่างประเทศมัน นี่ก็ ฝั่งลาวนะครับเนี่ยเป็นคลิปฝั่งลาวนะครับ โอ้โหนี่นะ ถ้าหากใครไม่เชื่อเนี่ยลองมาเที่ยวลาวดูนะครับแล้วลองเปลี่ยนซิมลาวดูนะครับผม ได้เห็นแบบที่ผมเห็นแน่นอนนะครับในการดู TikTok นะครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมจากที่เคยเห็นอยู่ประเทศไทย ก็จะเห็นอยู่ประเทศลาวมากขึ้นนะครับ นี่ก็เจอคนลาวอีกแล้วนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับผม นี่ก็เหมือนกันนะครับ modify รถเหมือนกันนะ เก่งเหมือนกันนะครับเก่งเหมือนกันนะครับช่างลาวเก่งเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดานะครับผม นะการ modify ชุดมัดไฟนะครับผม นี่นะครับนี่สาวลาวสวยๆนะครับ ฝั่งไทยจะไม่ค่อยเห็นนะครับผมมาเจอแต่ฝั่งลาว นี่ก็เหมือนกันนะครับผม นี่ฮะถ่ายดูให้เอามาให้ดูกันแค่แปลกตาแค่นั้นนะครับผม เดี๋ยว เนี่ยก็เหมือนกันแหละเนี่ย คนไทยนะครับเอ้ยคนลาวนะครับผม นี่นะ13 ล้านกีบนะครับผมรถคันนี้ รถใหม่นะครับผม นะ พาดูอีกสัก2คลิปนะ นี่นะครับ นี่ทั้งนั้นเลย โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายให้ดูเท่านี้นะครับว่ามันมีความแปลก ในการเปลี่ยนซิมนะครับพอแค่เราเปลี่ยนซิมเนี่ย ในการดู TikTok ของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมจากเคยดูแบบคนที่เราติดตามไว้นะครับ ก็จะไม่เห็นแล้วคนติดตามของเราก็จะเห็นน้อยมากนะครับก็จะมาเห็น คนในประเทศ ที่เราเปลี่ยนซิมของเขานะครับผมลองสังเกตดูนะครับ